จุ๊บหน่อยจุ๊บหนึ่ง
เดียว
อืม
สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ตอนเช้าพี่เดียวสามขาก็มารอน้องที่บันไดเหมือนเช่นทุกวันค่ะ วันนี้รอให้พี่แป้งเรียนพิเศษออนไลน์เสร็จก่อนนะคะ
Oh wow, so tall, นะ
บ๊ายบาย
น้อยที่สุด
F F Oh my god.
So is.
โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วก็ยังเปิดทำการทุกวันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้ยินดีด้วยกับน้องหมา เป็นโรคลำไส้อักเสบหายดีแล้วนะคะ เจ้าของมารับกลับมาดูความดีใจนะคะ กระดิกหางสดชื่นใหญ่เลยจ้า น้องดีใจมากเลยหลังจากติดเชื้อไวรัสลำไส้อักเสบมานอนหลายวันเลย วันนี้เจ้าของก็มารับกลับแล้วจ้า อาการดีแล้วนะคะ แล้วก็มีน้องแมวมาให้น้ำเกลือให้ยานะคะ น้องแมวไม่สบาย ขอให้หายไวๆนะคะ ดูขี้อ้อนมากเลยนะคะ ดูความติดพี่นะคะ ส่วนน้องอีกตัวก็เป็นลำไส้อักเสบเหมือนกันนะคะ อาการทรงๆนะคะ ต้องรับการรักษาอีก ยังไม่ได้กลับบ้านตอนนี้นะ เป็นกำลังใจให้นะลูกนะ แล้วก็มาทักทายน้องแมวสนิทจ้า วันนี้นางไม่ยอมตื่นมาเลย <laughs> ขี้เกียจนะคะ ดูหันมามองทำตาแป๋วแหววนะคะ แต่ก็ยังวันนี้ไม่ยอมเล่นกับทาสเลยจ้า แม่แหม่มกับน้องซอแล้วก็พี่เดียวและเพื่อนๆของพี่เดียวก็เลยมานั่งเล่นข้างนอกรอให้น้องแป้งหอมเรียนออนไลน์เสร็จก่อนนะคะ
ยังไงครับพี่เดียว จุ๊บหน่อยจุ๊บหนึ่ง
เดียว
อืม อร่อยไหมแพตตี้
เดียว
แพตตี้แพตตี้อ่ะ
เดียว
แพตตี้อ่ะ
จุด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  กว่าจูปู เยียบ
วันนี้ช่วงบ่ายจะพาเด็กๆไปเที่ยวบ้านน้อยฮอบบิทน้อยนะคะ
เดียวนี่นะ
เพื่อสานฝันจินตนาการของเด็กๆ หลังจากได้ดูได้ฟังเทพนิยายมาแล้วก็พาไปดูของจริงเลยนะคะเมื่อทุกคนพร้อมก็ไปเลยจ้าที่นี่นะคะ ที่อำเภอสีคิ้วเรานี่เอง ไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะน่าไปเที่ยวมากเลย น้องก็จะมารอพี่เดียวฟังต่อนะคะ
พี่เดียวพรุ่งนี้จะไปโรงเรียนแล้วนะพี่เดียวไปโรงเรียนกับชอนะ จะเหรอ เดียว พี่เจ้าพี่เจ้า พี่เจ้า
หลังจากที่นั่งเล่นกันจนสบายใจแล้วก็ได้เวลาเข้านอน
พี่ เยอะ
เพื่อเตรียมตัวทำหน้าที่ไปโรงเรียนต่อพรุ่งนี้เช้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ